ถอนต้นเปาะแปะมาให้ดู ต้นเปาะแปะต้นต้อยติ่ง เกิดอยู่ข้างทางเต็มไปหมดเลย คนเขาคิดว่าเป็นวัชพืช เขาต้องทำลายทิ้งตัดทิ้งถอนทิ้งเอายาฆ่าหญ้าไปปราบมัน จริงๆมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ มันขยายพันธุ์เร็ว เขาว่ามันเป็นยาสมุนไพรบางอย่าง เอามาต้ม สมุนไพรมันจะมีที่ยามันที่ รากมันไหนรากเป็นหัวเล็กๆเหมือนกระชาย เอามาต้ม แก้ปวดขาปวดแข้ง แล้วก็พวกบรรเทาเกี่ยวกับโรคไต <coughs> โรคไตบรรเทาได้ ขับปัสสาวะ ต้นเปาะแปะต้นต้อยติ่ง เกิดอยู่ข้างทางหน้าฝนนี่ฝนตกใหม่นั้นเป็นดอก เป็นลูกมันลูกมัน ลูกอ่อนสีเขียวๆลูกแก่มันจะ สี ออกแก่น้ำตาล เวลาโดนน้ำลูกลูกแก่มันจะแตกปะออกเม็ดมันก็กระเด็นออก เมื่อก่อนเด็กๆจะเก็บลูกแก่มันมาเล่น มันโดนน้ำมันก็จะแตกปะออก ต้นเปาะแปะ ต้นต้อยติ่ง คนมองข้ามนึกว่ามันไม่มีประโยชน์จริงๆมันก็เป็นยาสมุนไพรบางอย่าง